อยู่ในวัดในวา อยู่ในเขตพัทธสีมา อยู่ในภูในผานะ มาอนุโมทนาบุญนำอีพ่ออีแม่ผู้ใจดีใจงาม ผู้ลูกนิมิต สาธุอีก 100 บาท ปิดทองฝังลูกนิมิตกับพี่น้องบ้านหนองก่อมเกาะ อำเภอเมืองหนองคายนะครับ อำเภอเมืองหนองคาย ให้อีแม่มีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางไปเหนือมาใต้ ไปบ้านใกล้บ้านไกล ก็ให้มีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชู เดินทางตลอดปลอดภัย ขึ้นรถลงเรือ ขี่เครื่องบินอยู่เทิงฟ้า ก็ให้มีแต่คนซอยเหลือนะครับ ให้ลูกหลานได้เป็นข้าราชการ เป็นเจ้าคนนายคน กินบ่บก จกบ่เบิด บ่ต่ำกว่าคน บ่ให้จนกว่าผู้ใด ให้ร่ำให้รวยไปทางหน้า ค้าขายก็ให้ผีไปบังตาผู้ซื้อ ยื้อซื้อคิงนิ่งไปได้ที่บัญชีปักอยู่ที่หน้าเพจตอนนี้เลยนะครับ หลังจากจบไลฟ์สดแล้ว บ่าวนนท์บ่เอาเด้อแม่ บ่าวนนท์บ่เอา เพราะว่าบ่าวนนท์ปิดยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งชื่อ ส่งจำนวนเงินไปให้กรรมการนะครับ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิอัดคลิปให้ว่ามีชื่อผู้ใดแน่นะครับ เป็นผู้ทานนะครับ บ่าวนนท์จบไลฟ์แล้วสิเอาไปทานกับพี่น้องทางพุ้นเลยนะครับ กับกรรมการวัดนะครับ เป็นการซื้อที่ดินรองพระอุโบสถนะครับ เป็นการซื้อที่ดินรองอุโบสถนะครับ จั่งได้มีอยู่มีกิน จั่งบ่ได้ตกทุกข์ได้ยากเนาะ รอบๆ อันวัดบ้านอีหยังล่าสุดนี่ บ้านอำเภอเมืองหนองคายคือกันนะครับ รอบนี้บ่าวนนท์จะร่วมซื้อที่ดินรองอุโบสถนะครับ มีจุดบริการซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ เป็นที่ดินพระราชทานจากพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สาธุอีก 100 บาท แม่โอนมาร่วมบุญ สาธุครับแม่ บ่าวนนท์เกิดความเชื่อ เกิดความศรัทธานะครับ ถ้ามาฟังนี่กับงานบุญต่างๆ โดยเฉพาะงานฉลองพระอุโบสถปิดทองฝังลูกนิมิตจังซี่นะครับ เพราะว่าทั้งหนองคาย ทั้งนครพนม ทั้งแม่น้ำของฝั่งซ้ายทั้งนี้ เพิ่นยังคงอนุรักษ์ไว้ขนบธรรมเนียมวิถีโบร่ำโบราณอยู่นะครับ เพิ่นยังบ่ถิ่มฮีตเก่าคองหลังเนาะ แล้วมีมนต์ขลัง มีเสน่ห์ มีจั่งใด มีความศักดิ์สิทธิ์แม่ๆ เพิ่นยังถือยังเคร่งอยู่นะครับ สาธุเด้อแม่นะครับ สาธุนำอีก 50 บาท โอ้ย แม่เฮ็ดบุญนำหลาย ให้เจ้าได้หลายๆ ให้ได้บุญหลายๆ นะครับ บ่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ตอบแทนบุญที่เจ้าได้เฮ็ดได้สร้าง นอกจากบุญกุศลที่บ่าวนนท์ได้เฮ็ดได้ทำเด้อนะครับ ผู้บ่เฮ็ดบ่ทานก็อนุโมทนาสาธุ ก็ให้เจ้าได้บุญนำข่อยหลายๆ สมพรครับ ล่าสุดเนาะนะครับ แม่โอนมาเฮ็ดบุญนำพร้อมนะครับ แล้วบ่าวนนท์เป็นสะพานบุญให้แล้วนะครับ บัดนี้สิมีโอกาสมื้อใดอีกบุนะครับ ที่เมืองหนองคาย น่าจะบุญเดือน 3 เลยนะครับ พระธาตุบังพวน อันนั้นเป็นงานบุญประจำปี บ่แม่นงานฝังลูกนิมิตนะครับ อันนั้นเป็นงานบุญประจำปีนะครับ แล้วก็คิวงานหนองคาย พอนั้นก็เบิ่งเดือนนี้บ่มีนะครับ เดือนหน้าก็บุญเดือน 3 แล้ว บุญเดือน 3 บุญประทายข้าวเปลือก